สวัสดีค่ะพี่น้องตอนนี้เข้ามาพอปัญหาค่ะ พอดีเอ่อครูบี้ส่งชุดมาให้นะคะ แต่ว่าปัญหาก็คือ เราไม่รู้ว่า
ใส่เบอร์ดำ
เราไม่รู้ว่าวิธีใส่ชุดมันใส่ยังไงนะคะเรากำลัง
เอามันตัวน้อย ไม่ลองลองเฉย
กำลัง test กับนางเอกบาสนะคะ
เอาสมมุติ
บาสเธอใส่ได้บ่
ไม่ได้
เออ ช่วยกัน เอออยากถามครูบี้ว่าครูบี้ตัดชุดมานี่คือแบบ ชุดนี้ไม่ get เลย เพราะว่าเราใส่ไม่เป็น
อหย่างวะบ่แม่นคือเก่าเด้อ
ได้บ่ ใส่ยังไงอะให้มาสองสีนะคะ สีเขียวมะนาวแล้วก็สีขาวนะคะ
ใช่สีนี้สวยมาก
แล้วก็แนนมัญพรก็เป็นคนที่สีแร่ๆนะคะ อยากถามครูบี้ว่าเจสครูบี้คือแบบค่าหนูมากเลย
ไหนอ่ะ
อรดีเธอลองใส่สีมันใส่ยังไง
บอลองเบิ่งกันไหม
ใช่ นี่แหละ ถูกแล้ว
เหรอ แมนบอปะนี่
ถูกค่ะ
โอ้ย
มันเป็นสไตล์
โอ้ย
ฉันไม่เข้าใจ taste แก
อุ้ยแนนชุดนี้สวยนะแนน
เนาะ
ชุดนี้น่ารัก
ชุดน่ะสวยอยู่ แต่ฉันใส่เข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไงก่อนเธอ
โอ้ ใส่บ่ได้ดอก มันรัดเกิน อันนี้บ่เป็นอกสามสองหนึ่งบ่นี่
เอาใส่ฉันนอเธอกระได
เออ ไม่ได้มันจะแตก
เออ
ได้
นี่
บาร์เธอใส่
สวย
ไหนหันมาดิ
คล้ายเสียสนะบ่ได้ดอก
อันอันนี้ใส่บาร์ได้อยู่ แต่ว่าอันเนี้ยต้องใส่ปิดจุก ใช่ไหม
บ่ได้
พี่นางโดนแสดงถึง
นะเออฉันสามสิบสี่พุ่นเนาะอันนี้ต้องแนน
พี่นาง
อืม
พี่นาง
เธอ
แนนมันเป็นอย่างนี้สวยอยู่นะ
เนี่ย พี่น้องมีคนเขิน
เออได้อยู่
เออ
ดูแบบดูพางเต้าทำให้ฉันดูดุมดุม
มีคนเขินนะพี่
ใช่
โมดโมดไม่
น้อง
สวยเลย
เคยเป็นแบบนี้เลยนะ โมดไม่เคยเป็นแบบนี้เลยนะ
เอาละดีเธอลองใส่ตัวนี้ให้ฉันดูมันใส่ยังไง
มันก็ใส่ธรรมดา
สวย
พี่นางแต่งงาน
มันต้องใส่ปิดจุกเหรอ
คนเขินพี่น้อง
ใช่ปิดจุกเพราะว่ามันโชว์หลัง
มันโชว์หลังอืม
มันเป็นแบบเดียวกันกับแบบสีเงินที่ฉันใส่อ่ะเออ
โอ้ น สีเงินที่เธอใส่
มันเป็นแบบเดียวกัน
อืมเราเราก็คิดว่าฉันเสียน
อันนี้นะเออสามสิบสองตัวนี้ฉันสามสิบสี่คนอันอัน
กะใส่ฉันบ่มีแหมสัว วิธีผูกให้
อันนี้ฉันกว้าง
ให้แอนหน่อย
อันนี้ก็เซ็กซี่อีกอย่าง
อ๋อ
อันนี้จะเป็นแบบแซ่บๆ เธอร้องเพลงอะไร
มันไม่มีกลุ่มเปิดไหมกลุ่มเปิดมีครับ
ฉันร้องเพลงอันแฟนเก่าบ่เศร้ารอแหม
แฟนเก่าบ่เศร้ารอ
มันมันต้องแซ่บแบบใด
คนสั้นสูงหน้าตาดี
ไม่ก็คือมันแค่โชว์หลัง
เนาะ
ถ้าเราไม่หันหลังก็ไม่เห็น
ก็เห็นดอก
เออ
นี่มันซ้ำนี่เหรอกะ
มันจะเป็นก็ยังสีเงินที่แอนแอนใส่ได้ไหม
อือฮึ
เห็นเขาใส่สีเงินบ่
เห็น
แล้วมันยังไงว่าคือบ่หูดซิป
ใส่เราก็ถึกด้ามไหม
หูดซิปไหมล่ะ
ใส่เราก็ถึกด้ามไหมมัน
เสร็จได้
ใส่โชว์หลังไหมพะนะ
ไหน เออ
งามแฟนเก่าบ่เศร้ารอ
บ่ล่ะ ล่าสุดล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใดดา
ล่าสุด ล่าสุดล่ามมาหอดเสือฉันเหลียวนี่ นี่ไหม
เออ
เอาใส่นี่ไหม
เออ มันไม่ มันเป็นแฟชั่นมันนิดเดียว
เนาะมันเป็นแฟชั่น
ไม่ แล้วพูดถึงเธอด้วย
ว่า
เอ้ย
ว่าหยัง
ว่าเห็นเธอใส่ดูแล้วก็ ฉันอยู่ใส่กัน
โอ้ย
ว่าหยังฉันฉันใส่แขนกุดฉันก็ยังอันนั้น
เกี่ยวอย่างกัน
นี่ไงมันจะเป็นโชว์แบบนี้
อืมเออเลิศ
เอออันนี้ก็สวยแต่เธอเธอมีปิด
เออนั่นเด เออวันนี้ฉันฉันใส่สีอันนี่ก่อนดีกว่า
อยู่อยู่เซเว่น
พระมเหสี
อยู่เซเว่น
ใช่ไหม
เพคะ
มี
เออเซเว่นมี
อ่าอ่า
พระมเหสีเพคะ
89 บาท
อ๋อเดี๋ยวลองดู
น้องบอกพระกหันเสื้อเพคะมเหสี
เราบอกให้ใส่จักเทีย
ฉันจะติดน้ำแอนแล้วเนี่ยฉันจะซื้อมาติดเลยฉันมาใส่
ไม่
นี่
ดู
มัน
เวลาสู
เลย
สะดวกใช่ไหม
ไม่ได้ใส่เลยไม่ไม่ได้ใส่ยกทรงเลยดิ
มันสบายมาก
ใช้ฟองน้ำช่วยติ
อีหลีมันสำบาย
โอ้เลยไง
เดี๋ยวก่อน พี่น้องอันสองนางเอกกันมาแนะนำให้เฮาบ่ใส่เสื้อในให้ใส่เป็นปิดจุกเอา
ไม่
เออแบบนี้สวย
ฉันเขาซื้อเพลง
แต่ว่าขาน่ะจะได้เอาขึ้นแน่นอน เพราะว่าชุดคูบี้อะมันขายาวมาก
สีแดงไหม แดงทำไหม
เออ
พูดกันร้องเพลงอะไรบูทเนี่ย
สร้างอีหลี
อืม
มันก็ได้อยู่หรอกเพราะว่าเพลงฉันมันเป็นเพลงธรรมดา
น้องน้ำมันเขาเจ้าถึงเมืองใหญ่
ประเด็นคือฉันใส่ชุดที่เป็นกางเกงจังซี้ฉันขายาวขาฉันน่ะมันยาวแล้วฉันใส่ส้นสูงเข้าไปอีกบัดนี้
แล้วมันเขินบ่
ฮึมันบ่เขินมันขาคือจั่งเสาไฟฟ้านี่แหมขามันยาว
ไม่
ก็บอกคือ
ก็เอวก็ส่วนเอวเย็บเอวเข้าอย่างนี้
เนาะ ฉันต้องให้หลีแม่ขา
ฉันเลยแบบ
ใช
ยาวๆแม่
่
ผู้ใดมาทวงฉันอั่น
ฉันให้ขาสั่นเพราะว่าหัวเข่าฉันมันขอต่ำ
อืมไม่เธอก็ยังสมส่วนเนาะ
อิหยังก่ออิหยังก่อ
โอ้สมส่วนพนาขาใหญ่
คือได้ยินข่าวว่าบ่ได้ใส่สูงในอิหยังก่อ
โอ้
บ่แม่นเขาบอกว่าใส่ชุดอันนี้
ใส่กางเกงอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยอันนี้ไม่โป๊ะ
เออ สวยดี ลองลองเหลบไหมเพราะว่า
เอาฉันคือมักเลือกขาแท้
เวลาไปเอาชุดครูบี้มีแต่เอาแต่แบบเป็นผ้าไทยจังสิแหม่บ่เคยลองชุดสไตล์นี้
มันก็ใส่ชุดสีแสดแต่ว่า
แกน่ะอยากให้ลองใส่ชุดแนวนี้
สังสังอันอันนี้มันจะเป็นผ้า
วางอันกับดักเขาดีดิ
ผ้าที่แอนใส่ของชุดแดงที่แอนร้องเพลงบนเครื่องบินน่ะ
ฉันก็มาผ่า
อืม
แล้วก็ชุดน้ำเงินที่แอนออกรายการอ่ะจะเป็นอันนี้มันจะเป็นผ้าเดียวกัน
สี่แต่ว่า
แล้วก็ชุดดำเมื่อกี้ที่ใส่กับนาร่าก่อนอ่ะ
อืม
เฮ้ยฉันมักผ่าแบบนี้ ฉันสั่งแล้วตัดได้ฉันตัดสีแสด
แต่ว่ามันจะมันจะมีแค่บางสี
อุ้ยเป็นแต่พอดีแต่แจ้
อุ้ยพอดีเจ้าเลยนี่ เจ้าแอลทะเล
เออ
เดี๋ยวพี่
พ่อกับพ่อได้
เจ้าอย่า
ไม่ได้ค่ะ
เจ้าอย่าเฮ็ดบาปสุดหลายมื้อแลงข่อยสิบ่มีสูทใส่
พ่อกับพ่อได้พ่อกับพ่อได้
เว้าบาปเนาะ
เอาไม่ดูอ่ะมึงคอดู
อะ
พอดีเลย
บ่ได้
เหลือหลายอยู่ค่ะ
เอาสีซะเป็นเสือก็ได้
เอาไปทาบคือจังกันเจซี่แล้วใส่น่ะทาบเอา
บอกกับพ่อได้ เอาเจ้าไหนเอาบอกถามเอาแล้วมัดเอา
เออ
เออยัง
เลย
เออเอ้แจ๊ค
แตกแตกแตกเอาเขาไม่ได้ใส่ได้ป่ะเนี่ย
ข่อยบ่มีสูทใส่มื้อแลงซะเนาะ
คนอีหยังกับที่มาตัวน้อยครับแจ้
อิหยังคือดังกุก
อือ
อิหยังคือดังแกะ
ว่นว่นว่น
เสือขาดหรือว่าส่งขาดเลยสู้
มันเอาเร็ว
แจ้อะไร
คือดังแกะ
ฝากถึงครูบี้ให้แหน่ ให้เลาคิดบิลให้ฉันแหน่
น้องโบน่ารัก
ชุดไหนชุดกูมีตีนี่
เธอคันเธอจิไปใจายเงินเราเธอใจายฉันก็ได้ฉันไปใจายน้ำเล่าเอง
แมน อันนี้มันเป็นขาม้า
พอยายบีเราบอกคืนน้ำเงินบันได
อ่า
เนี่ยมันไม่ยาวหรอกเพราะว่าอันนี้มัน
ใช่ไหม
อันยาวอยู่
มันเป็นเอวสูงป่ะ
มันเป็นเอวสูงเอวสูงถึงนี่เลยปิด
มันเป็นเอวสูงมัน โซ่ใส่บือแหม
ไม่โชว์
โอ้
บารมี
ไม่โชว์พี่จะ
เออ
บารมีเปิดกันได้แต่
ไม่โชว์
โอเค
ก่อน
ได้อยู่
การหันมาอีกแค่ขานาที
ป้า ฉันก็จะไปอาบน้ำดอก
รอรอเลยเลย
เออ ถอดออก
กันนั้นหนาก็ลาแต่ก่อน
ขอบคุณครูบี้นะคะ ขอบคุณจีราโตะจีนสำหรับชุดไลฟ์
แนนแนนใส่นี่เป็นแต่งาม
EP นี้นะครับ
แนนลองชุดนี้ดูดิเนี่ย
ไม่ถ้าเกิดมันมัน
หืม
เรากลับกล่องไปมาเบิ่งจะหา
มันนี่เธอเธอก็เอาไปเลยชุดหนึ่ง
โอ้ยเบังผิวฉันแน่
สีหยังก่อนนางเอกบาท
สีอัน
สีขาวแก่
สีขาวแก่
เอาเกี้ยวเดี๋ยว
เอามันดำแล้วมันก็ขาว
มันบอกขาวแล้วนะแม่
สีขาวแก่
ผมว่าเจียง.